สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง
ข้าพเจ้าต้นทุเรียนทับไปได้มา
บรรยากาศในงานมื้อ
เออเห็นอยู่คน
เตรียมปลงศพพี่น้อง
คนลาวเฮาหากับปะก็จะมันหมู่
คนทางปากเซ่
เออก็ลงไปหากับเหตุงานหากับไปเฮ็ด
อืมโอ้
ตายโอ้ย
อันผู้เทิงเขาก็
ใจโยกเลยได้ว่าอันต้นทุเรียนทับนะใจโยกอยู่ข้างแนวลูกก็อยู่สวนทุเรียนเนาะ แต่ว่าคนลาว
คันแบบว่าคันผู้เทิงเขาเจ้าก็เอาศพมาได้
อืม
ผู้รู้จักอันกฎเกณฑ์เด้
อันนี้อยู่ข้างเฮือนทางนี้พี่น้องฝั่งทางนั้นก็
แต่คือของพ่อบ่าวดาวเป็นหยังคือบ่เอามา
บ่อน ตั้งโลงศพ
มันอาศัยคนผู้เทิงเนาะ
กลางทางนี้ก็บ่อนคนนั่งแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง
เมืองข้าวเมืองข้าวเป็นเด็กน้อยไป
นะคอยนะคะแนนว่านะ
ว่าง่ายทางนี้เป็นบ่อนรับแขกกับฝั่งเฮือนข้างนั้นก็
ดีคอย ไปนำอยู่
มีเต็นท์อีกสุดหนึ่งพี่น้อง
บ่าวดาวนะ อันเขาจะไปกระทันหันเนี่ยเด้เนาะ
ไปกะทันหันไปบ้าน
จักโมงแล้วนี่
จะไปได้แบบง่าย เห็นบ้านเจ้าไปว่า ในการ
11 โมงละ
ใจ
อืม
วันที่20มื้อนี้
ก็บ่ได้เบิดหลาย
วันพฤหัส
เป็นผู้เพิ่นเบิดหลาย
กระดูก
อืม
จักอันนั้นเนาะคุณย่าเนาะเฮาไปจังว่าไป
อืม
เว้าบอก
อืม
สงสารหรอนะ
อืม
นั่น
อืม
คนเฮามันก็เห็นใจ
อืม
นางชีถ่ายคลิป
อืม
มานะ มา
คือจะเข้า
สบายดีพี่
<laughs>
กล้อง
น้องเออก็อยากเข่าตัวเนาะก็อยากเห็นแต่คน เคยเข่าแม่นบอกแม่นว่าอันนั้นไหน
เคยเขาเนาะแม่เฒ่าบ่ตีแล้วเฮ้ย
สิหาผัวให้เอื้อยก่อนพี่น้องเอ้ยโสด
โอ้ยหามาให้แน่
โสดพี่น้องเอ้ยโสดอย่า
เอาบ่ยายเอารุ่นสำได้แขวบ่มีบ่รุ่นใด
เอาจำได้ก็ได้ เอาจำได้ก็ได้ว่าตลาดจัดมาให้เอาแบบได้กับบอกคีนเอาขอแต่ว่ามันได้
มีคนเดียวได้เห็นโสดอย่างแท้ปักสองค่ายหมกปุ่งเดี๋ยวไปยาย เขาจะแก่ไปส่งไงโทษ
ดีดีดีมาค้าง
อ๋อเงินฝากธนาคารผู้เด้อค่ะ
เนาะ
ถ้าได้บ้านหาบุญมีได้ค่ะเจ้า
เนี่ยแต่มันบ่เอาเฮาหั่นแหล้ว
ขายของใครจะไปโถเงินกระดอกกระเดี่ยเนาะ
เงินมันฝากธนาคารน่ะได้
อืม
มันก็จะบ่เอาเอาสิ พี่น้อง
จะไปว่าไปซื้ออันไปซื้ออันนั้นมันไปต่อน้ำมันมันหายหัวเจ้าเพิ่น
นั่งขายในแดดก็ขายบ่มี
โอ้ยสุดยอดอยู่หั่นความอึดความทนหาใช้บ่ได้อีกแล้ว
ไปโปงโซไปให้หม่วงอันนี้โอ้พี่จะไปนั่งขายในแดดค่ะว่าบ่ฮ้อนบ่ได้ชม
อืม
พี่น้องชาวบ้านเฮาก็ซอยกันแบบซี้แหละพี่น้องคนละไม้คนละมือ
เออ
ผู้ใดวะทางเรื่อย
ก็สิพี่น้องเขาเจ้าอันนั้นทางหน้าเฮือนแขกมาหลายแล้วบ่แม่เฒ่า
บ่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 
บ่มีบ่
บ่มี
บ่มีคนนะ
เต็งไปมาล่ะ
ไปคือบ่ได้นะ
ไปส่องเบิ่งหาผัวหาบ่เห็นผัว
แต่ เอื้อยนะคะก็มาซอยเขาเจ้า
บ่มีคน
เอาดีติ
จักหน่อยพอแล้วคันมากับคันบ่มีแล้วก็คือจบคือเบิดเท่านี้แหละ
ใกล้อันนี้เขา
คันมามันพอมาแล้วเนาะ11 โมง
มาแล้ว 11 โมงนะธรรมดาคนเริ่มมาแต่9 โมง 10 โมง
และโต๊ะอยู่บ้านใกล้บ้านเคียงจังหน่อยเขาก็หลังมาทางน้อยปังอีกเด้ เขาก็มา บางคนมันก็บ่ทันได้มาหั้นนะ
11 แล้วได้สิบ่หลายบ่ได้11
สิบ่หลายปานใด
โมงล่ะ
นี่
อืม
เด้กำลังหลัง
อันนั้นหลังตัวน่ะ2คนนะ <laughs> หากะ11โมงเด้อก็จะพอก็ขึ้นว่าใช้ขาวก็12บ่ายโมงก็เคลื่อนเลยเนาะ12โมงกว่าบ่ายโมงก็เคลื่อนแล้ว
กับแม่ แม่ของขวัญปีนี้จะเอาอะไรเอา ใช่ตอบเขาบ่เป็นอิหยังก็เอื้อเป็นหนังสือ
ผู้บ่าว บ่แม่นแล้วนะ
ติดตามแต่เฮิงได้เปิดติดตาม
อืม
ผู้บ่าวแก่แน่
ก็เรียกว่านี่
ผัวติ้ง
โอ้ยบ่
บ้านได้ก็พัวแล้วนะ โอ้
น้ำป้ากระดอกมาเลยนะ คือการขักอันนี้
เขาจะแต่งผ้าขาวเมื่อทางในนะ หลายคนอยู่แต่งนะ ถ้าหลายเลยสิบ่เข้าไปวนจึงมักได้แต่งผ้าขาวนะ คันมันนั่นคันมันน้อยแล้วก็สิเข้าไปคันมันหลายแล้วก็อย่า ปกติแต่ละงานเราสิได้แต่งตลอดเด้อพี่น้องผ้าขาวเพลผ้าขาวเช้าสิมาทันเขาเจ้าก็มักแต่ง ผ้าขาวให้ยาพ่อยาครูมักแต่งมักเฮ็ด แต่ว่าคันว่าคนหลายแล้วก็อย่า
แม่ได้
ก็สิ นั่งอยู่หั้นแหละมีแนวเฮ็ดพู้นแหล้วจั่งสิเฮ็ดไถย่อข้าวย่อน้ำพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย คนก็บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง บ่ได้บางคนเขาเจ้าก็สิพวนเขาเจ้าก็สิเฮ็ดว่าแบบศพอยู่พู้นเนาะ
อยากนอนเลย นอนได้กลางคืน
หึ นอนได้หั้นเด้น่ะหมู่นอน ลงไปนอนโลด
หันคองบ่ ถ้านอนแบบนั้น
ล้มงัวตัวหนึ่งมื้อเช้าเด้ แล้วก็ซี้หมูเหลือแต่วาน เนาะ มื้อเช้าล้มงัวตัวหนึ่งว่าแล้วก็ซี้นหมูเหลือแต่มื้อวานนี้นำเนาะ แขกคนมาบ่หลายก็สิบ่เปลืองเนาะ
อีกกล่องหนึ่ง อยากลืมกัน สั่งยาวก็ดอก
บ่าวบอยหาก็เข้ามาพี่น้อง คนก็บ่ค่อยหลายพี่น้องเอ้ย ไปสอบหมดเท่านั้นแหละก็บ่ค่อยหลาย หาก็มา
จ้า
ผมคุณแม่ซ้อนน่ะตัดขึ้นอีกว่าจะเป็นจั่งใด
เป็นจะเจ็บ
สามสาวพี่น้อง สาวจ้อยแม่ใหญ่ซอนอาเอื้อย อุ้ยแก้มแก้มเฮ้ยใช้ทาแก้มมาสั่นแล้ว
เป็นดากลิงนะอีแม่โอ้ เอ้ยไปใส่อีแม่เจ้าอย่าท่าแดงหลาย เจ้าอย่าท่าแดงหลายอีแม่เป็นดากลิง
มันสิคือดากลิงนะจะท่าอะไร
เอาแป้งทับทับอีแม่เอาแป้งทับทับ เอาแป้งทับทับใส่
แต่พระเจ้าบุหรี่ซะ
บ้า
มันจะไปทาแดงแป๊ดแดงแปดแล้วก็สิมาดากลิงนะยาย
เขามาอย่างเขาเมื่อ ตัดมันก็เตรียมบอลไปก็จอด พอมันขี่รู้
น่ะบ่มันกดฟรีเลยเห็นบ่แม่นตะวัน
ฝั่งข้างนั่น ยังเฮ้ย
เขียวบ่จอย ฮะ
ยังว่าจะจอย
สามนางเอกปะทะกัน ไม่ได้ซ้อค่ะ มีผมอยู่งานศพเฉยมัน สามนางเอกปะทะกัน
เขามีโอกาสจะได้กลับไปอยู่ด้วยกัน
มันบ่ไป มันไปไป
มันก็ไปๆมาๆเลยตามอารมณ์มันจะบ่เชื่อมันก็ไปแหละ
บ่มีไผซ่าหัวมัน
เดี๋ยวนี้แฮงเต็ก FC ก็บ่ได้ถามมันล่ะบ่ถามมันเนาะ แบบมันสงบไปเลยหั้นนะพี่น้อง เอามันลงก็บ่ค่อยมีผู้ใดสิอยากเบิ่งมันปานใดได้ดอกพี่น้อง อีจ้อยก็เดะ เขต แบบ FC ก็รู้เรื่องเนาะ เขตเว้าแบบว่าตามใจมันมันอยากอยู่ไสก็สุดแล้วแต่มันหั้นนะเห็นก็จั่งถ่ายบ่เห็นแล้วก็แล้ว FC ก็บ่ค่อยให้ความสนใจมันปานใดแหละพี่น้องเดี๋ยวนี้ แต่เก่าเนาะถ้าถ่ายมันลงมันสิมีกระแสดราม่าอันนั้นนู่นนี่นั่นอันตอนนี้ธรรมดานะคะพี่น้อง ธรรมดงธรรมดาบ่ได้เกิดกระแสอิหยัง ถ่ายลงฮอดบ่มีไผเบิ่งมันซ้ำพี่น้องเบิดมื้อตื่นมื้อเช้ามาจั่งฮอดพันคนเบิ่ง อิหยังก็คือกันมันขึ้นอยู่กับการสนใจของคนคันบ่มีไผสนใจแล้วทุกอย่างมันก็ ดูธรรมดาไปเบิด คันนั้นคนสนใจแล้วมันก็ โดดเด่นขึ้นมาตลอดหั้นแหละพี่น้อง กระแสมันก็มาเรื่อยๆ เราบ่ให้ความสนใจกับมันแค่นั้นแหละก็แล้วไปแล้วก็จบไปเห็นบ่พี่น้อง ถ่ายลงก็ตั้งโนนตั้งนานบางเทื่อก็จนแทบสิบ่มีผู้ใดอยากเบิ่ง
จอยแต้มตาให้แม่มันแหน่
เอาคือแพนด้าเลยเฮ้ย
แม่แม่เอาสติ๊กนะใส่ตาก็ได้แม่ให้มันสีแดงๆหน่อยแม่ มีบ่สติ๊กนะ
แต้มขอบตานะ
ให้อีจอยนะใส่ให้อันสีแดงๆจักหน่อยหั่นนะบ่แดงแห้งเด้อ
แนวเตรียมคิดกับจองอันตะวันบ่ได้แต่
กระเทยขาวกับกระเทยหนุ่มอะ
แขกคนมาในงานพี่น้อง ทางหน้าก็สิมีเต็นท์หนึ่งแต่บ่ค่อยหลายปานใด
มันบ่เห็นนะ จอยเอาอีก
เอาลงอีกเอาลงอีก
คุณแม่ต้องไปดึงหนังตาแล้วแหละ <laughs> เอาสีสติ๊กทาเฮ้ยเลิศเลอเปอเซอ
มันออกอยู่บ่ล่ะ
อ๋อ สีนี่แห่งกระทุน
สีนี่งามเนาะ
ไม่แม่ ผมปลอมจะไปตัดบ่